รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการโชว์ทางวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือที่น่ารักสุดในสามโลกกับพวกเราสามสาวสามสไตล์
สวย
เลิศ
เชิด
เปิด
ไปดีจ้า มิงกระบาน้องไหนคะ
เจ๊ไฮน้องไหนคะค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการ Science Show น่ารักอะเป็นรายการที่ตื่นเต้น
เร้าใจ
เซอร์ไพรส์ และได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันแล้วจะรอช้ากันอยู่ทำไมล่ะคะ ก็มาพบกับกิจกรรมแรกของเรากันเลยค่ะ กับกิจกรรมที่มีชื่อ
เฮ้ยชื่อว่าเฮ้ยถูกแล้วแหมติดตลกเกินไปแล้วนะเนี่ย
กับกิจกรรมที่มีชื่อว่ามหัศจรรย์ดอกไม้เปลี่ยนสีค่ะ
ว้าว Miracle Flower
ว่าแต่คุณผู้ชมและทั้งสองคนชอบดอกไม้กันหรือเปล่าล่ะคะ
ชอบชอบไม่ชอบสีเหลืองสีแดงไม่ชอบชมพู
พอพอค่ะมาดูดอกไม้ของอะไรกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
จะเปิดแล้วนะคะ
เปิดเลยค่ะ
เปิดแล้วนะคะ
เปิดเลยค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
เปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ ว้ายดอกไม้สีดำไม่ชอบ ไม่ชอบ
สงสัยดอกไม้ของน้องไนท์จะรำคาญเสียงเพื่อนๆทั้งสองคนนะสิคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวน้องไนท์จะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นกับตากันเลยค่ะ ว่าดอกไม้ของไนท์เปลี่ยนสีได้แน่นอนค่ะ
น้องไนท์คะจะโม้ทั้งทีก็โม้ให้มันเนียนๆหน่อยสิคะ ดอกไม้สีดำปี๋ขนาดนี้จะเปลี่ยนเป็นสีสวยสดใสได้ยังไงกัน
จะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ขอเชิญผู้กล้าหนึ่งท่านขึ้นร่วมสนุกกับพวกเราเลยค่ะหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ต้องไม่เขินอายเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อน้องอ้ำนะคะ น้องอ้ำเชิญด้านนี้เลยค่ะ พี่ไหนจะให้น้องอ้ำนำดอกไม้จุ่มลงไปในน้ำวิเศษเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามานับให้สัญญาณน้องอ้ำกันค่ะ
อีอาสานจุ่มลงไปเลยค่ะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ชูขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้ my god ดอกไม้เปลี่ยนสี
เห็นไหมคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ ดอกไม้เปลี่ยนสีจริงๆด้วยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคนเก่งของเรานะคะ นี่ค่ะของรางวัลขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ ว่าแต่เอ๊ะน้องไนท์คะทำไมจากดอกไม้สีดำปี๋ขนาดนี้จึงเปลี่ยนเป็นสีสวยสดใสได้ล่ะคะ
อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้อยากรู้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ถ้าอยากรู้วิทยาศาสตร์มีคำตอบให้ค่ะ สาเหตุที่ดอกไม้เปลี่ยนสีได้ เนื่องจากดอกไม้นั้นทำมาจากกระดาษ กระดาษเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากพืช เมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสงจะได้น้ำตาล ซึ่งเก็บไว้ในรูปของแป้งนั่นเอง และยังได้น้ำและก๊าซออกซิเจนอีกด้วยค่ะ การที่เราเห็นดอกไม้เป็นสีดำ เนื่องจากดอกไม้นั้นถูกชุบด้วยสารละลายไอโอดีน สารละลายไอโอดีนจึงทำปฏิกิริยากับแป้งที่อยู่ภายในกระดาษ เราจึงเห็นดอกไม้เป็นสีดำ และเมื่อเรานำดอกไม้จุ่มลงไปในสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟต ไอโอดีนที่มีเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์จึงทำปฏิกิริยากับสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตกลายเป็นไอโอไดออนที่มีเลขออกซิเดชันเท่ากับ-1ค่ะ
-1ค่ะ
เราจึงเห็นดอกไม้เป็นสีสวยสดใสของกระดาษที่เราใช้ทำดอกไม้ไงล่ะคะคุณผู้ชม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
สรุปได้ว่ากิจกรรมนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ ในเรื่องการทดสอบแป้งด้วยสารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ
การทดสอบแป้งด้วยสารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ แล้วพี่นายคะหลักการนี้นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ประโยชน์ดีๆมีแน่นอนค่ะ เราสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในการทดสอบในสารประเภทแป้ง โดยการที่เราหยดสารละลายไอโอดีนถ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงแกมน้ำเงินหรือสีดำแสดงว่าสารนั้นมีแป้งเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะ
ขนมปังที่เราชอบรับประทานก็มีแป้งเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมสารละลายไอโอดีนยังเป็นส่วนประกอบของน้ำยาล้างแผลเพื่อฆ่าเชื้อโรคสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตสามารถนำมาขจัดคราบบนเสื้อผ้าที่เกิดจากสีของไอโอดีนใช้เป็นยาต้านพิษจากไซยาไนด์ใช้เป็นยารักษาโรคเชื้อราที่ผิวหนังโดยเฉพาะโรคเกลื้อนนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
โอเชเตะมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่เอ๊ะคุณผู้ชมและน้องๆทั้งสองคนชอบดูการ์ตูนกันไหมเอ่ย
ชอบชอบบางทีก็สงสัยว่าทำไมการ์ตูนถึงขยับเขยื้อนได้เหมือนสิ่งมีชีวิตเลยล่ะคะ
ใช่ค่ะน้องใหม่พี่ไนท์ก็สงสัยเหมือนกันค่ะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะสงสัยเหมือนน้องๆทั้งสองคนหรือเปล่า
ก็ต้องสงสัยสิคะ
ถ้าอย่างนั้นคิดว่าเรามาร่วมสนุกกับเกมของกิฟกันเลยดีกว่าค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
หมาเข้ากรง
หาอะไรนะกับน้องหมาเข้ากรง
แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอเชิญอาสาสมัครขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราก่อนเลยนะคะหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่าน
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คนสวยของเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ ชื่อน้องแคทนะคะ เชิญด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวกิฟจะให้น้องแคทจับแผ่นกระดาษไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกิฟจะนับให้สัญญาณ 1 2 3 แล้วหมุนร
อมๆกันเลยนะคะ
หนึ่งสองสามหมุนเลยค่ะหมุนเลยค่ะหมุนเรือนะคะหมุนเลยค่ะหมุนเลยค่ะน้องหมาของเราเข้าไปอยู่ในกรงหรือยังคะ
เข้าหรือยังคะเข้าหรือยังคะ
ว้าวว้าวน้องหมาเข้าไปอยู่ในกรงแล้วค่ะ
น่ารักอ่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอบคุณอาสาสมัครของเราด้วยนะคะนี่ค่ะของรางวัล
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แต่แค่นี้ยังไม่พอนะคะโรงเรียนบ้านนาว่าเหนือของเรายังมีนวัตกรรมใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้ค่ะอันแน่แน่คุณผู้ชมก็คงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าคืออะไรถ้าอยากรู้เรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
จะเปิดแล้วนะคะ
เปิดเลยค่ะ
เปิดแล้วนะคะ
เปิดเลยค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะต่อไปกิฟจะเคลื่อนไหวภาพแล้วนะคะคุณผู้ชมคอยสังเกตดูให้ดีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จับตาดูให้ดีนะคะคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีค่ะ สังเกตดูให้ดีนะคะ โอ้โหหมากำลังวิ่งค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะพี่กิฟต์คะขออีกภาพสิคะ
จัดไปค่ะน้องไนท์
คุณผู้ชมคะจับตาดูให้ดีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจับตาดูให้ดีนะคะ
สังเกตดูให้ดีนะคะท่านผู้ชม
สังเกตดูให้ดีค่ะ ไอ้ยะฟันเฟืองกำลังเคลื่อนไหวค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ว่าแต่คุณผู้ชมและน้องๆทั้งสองคนทราบไหมคะว่าการที่เรามองเห็นภาพเคลื่อนไหวและน้องหมาเข้าไปอยู่ในกรงได้สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการที่อธิบายถึงการมองเห็นภาพต่อเนื่องของสายตามนุษย์หรือทฤษฎีการมองเห็นภาพติดตา
ฮะอะไรนะทฤษฎีการมองเห็นภาพติดตา
ประมาณ190 ปีที่ผ่านมานายแพทย์ชาวอังกฤษที่มีชื่อว่า
ดร.จอห์นไอทันแฮร์ริส
ซึ่งเขาอธิบายได้ว่าเมื่อมนุษย์มองเห็นภาพใดภาพหนึ่งแล้วหลังจากภาพนั้นหายไปสายตาของเราจะค้างภาพไปที่เรตินาในชั่วขณะ1/15 วินาทีและหากมีภาพอื่นเข้ามาแทรกในระยะเวลาดังกล่าวสมองของเราจะเชื่อมโยงทั้งสองภาพเข้าด้วยกันและหากมีภาพอื่นเข้ามาแทรกอีกสมองของเราก็จะเชื่อมโยงภาพต่อไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพที่มีลักษณะที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยหรือภาพที่มีลักษณะที่เคลื่อนไหวต่อเนื่องกันอยู่แล้วเมื่อนำผ่านสายตาเราในระยะเวลาที่กระชั้นชิดก็จะทำให้เรามองเห็นเป็นเหมือนภาพเคลื่อนไหวไปได้นั่นเองล่ะค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
สรุปว่ากิจกรรมเมื่อสักครู่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องการมองเห็นภาพติดตานะคะท่านผู้ชม
การมองเห็นภาพติดตานะคะท่านผู้ชม
แล้วพี่กิฟต์คะหลักการนี้นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
อ๋อ หลักการนี้เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างภาพเคลื่อนไหว เช่น การทำแอนิเมชัน งานโทรทัศน์ งานภาพยนตร์ งานพัฒนาเกม และงานพัฒนาเว็บไซต์ต่างๆ เป็นต้นค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอ ง
พี่ๆทั้งสองและคุณผู้ชมเคยเห็นมังกรพ่นไฟกันไหมคะ
ไม่เคย ไม่เคย
ถ้าไม่เคยวันนี้เราไปดูมังกรพ่นไฟกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะพี่กิฟไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ
ไม่ใช่
เห็นมังกรพ่นไฟไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ มังกรของเราอยู่ทางนี้ค่ะ
นี่เองเหรอคะน้องใหม่เราต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ
ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่พี่ไนท์และพี่กิฟต์ค่อยๆบีบผงวิเศษที่อยู่ในขวดลงที่ท้ายก้นมังกรได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ถ้าพร้อมแล้วเรามานับให้สัญญาณพี่ไนท์และพี่กิฟต์เป็นภาษาพม่ากันค่ะ
ตินิตง ว้าวว้าวว้าวมังกรพ่นไฟ
ขออีกรูปนะคะเผื่อคุณผู้ชมบางท่านมองไม่ทัน
จัดไปตามคำขอค่ะ มา 3 2 1 ว้าวแซ่บเวอร์
พี่ๆทั้งสองและคุณผู้ชม รู้ไหมคะว่าผงวิเศษที่อยู่ในขวดนั้นคืออะไร
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบไม่เป็นไร ไม่มีตัวเลือกให้ค่ะ ใครคิดว่าแป้งทาตัวให้ยกมือขึ้นเลยค่ะ
กิฟค่ะกิฟค่ะกิฟคิดว่าแป้งทาตัวแน่นอนเลย
ใครคิดว่าแป้งมันยกมือขึ้นเลยค่ะ
น้องไหนคะไหนคิดว่าแป้งมันแน่นอนเลยค่ะ
คำตอบก็คือ
คือ
แป้งมันค่ะ
เย้เย้เย้แป้งมันจริงๆด้วยค่ะน้องไหนตอบถูกค่ะ
แป้งมันมีส่วนประกอบของเซลลูโลสที่มีคุณสมบัติติดไฟได้
เซลลูโลส
มีคุณสมบัติติดไฟได้
เซลลูโลสเป็นสารที่เป็นไฮโดรคาร์บอน ไฮโดรคาร์บอนเป็นส่วนผสมของธาตุไฮโดรเจนกับธาตุคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อผงสีขาวของผงฝุ่นแป้งปะทะกับเปลวไฟและออกซิเจน ก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีทันที จึงทำให้ไฟติดเกิดเป็นลูกไฟลอยในอากาศยังไงล่ะคะท่านผู้ชม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
สรุปได้ว่ากิจกรรมนี้สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่อง คุณสมบัติของสารไฮโดรคาร์บอนที่มีคุณสมบัติติดไฟได้ค่ะ
ติดไฟได้ค่ะ เดี๋ยวน้องใหม่คะแป้งมันทำมาจากหมันเทใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
มันแก้วใช่ไหมคะ
No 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 แป้งมันทำมาจากมันสำปะหลังค่ะ
ว้าววัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ
มันสำปะหลังเป็นพืชอาหารที่มีความ สำคัญเป็นอันดับ 5 ของโลกนำมาใช้เป็นอาหารของคนและสัตว์ ใช้ในอุตสาหกรรมแป้งทำอาหาร อุตสาหกรรมทอผ้า อุตสาหกรรมกระดาษ อุตสาหกรรมไม้อัด อุตสาหกรรมกาวและวุ้นเส้นเป็นต้นนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองคำเตือน
สำหรับคุณแม่บ้านที่ชอบในการทำขนม ก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้ผงวุ้นแป้งให้ห่างจากเปลวไฟ เพราะอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้ค่ะ
เพลิงไหม้ได้ค่ะ ระวังกันด้วยนะคะพวกเราเป็นห่วง
เตือนแล้วนะ
ว่าเวลาหมดหมดเวลาแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกขอเสียงปรบมือให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้พวกเราสามคนขอกล่าวคำลาเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาในเด้อค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพค่ะนางหนีเน่าอยู่อย่างหิมต่อฟังแม่น้ำโขงขันใต้แดนไทยเล่าไหลยาวคือสายน้ำโรงเรียนงามจำไว้หน้าวาเหนือชัยไล่ขอท่านได้จดจือแน่เด้อท่านคณะกรรมการเอ๋ยอำเภอเขมราฐคุณบุญหอดจังไดมาสอพ่อปออุบลเขต2หมองนางลาบอกว่าต้นสังกัดผู้ทรงมาตามนัดจัดแจงแถลงเหล็กผู้ค่อยเป็นแห้งใจให้คืออันใดก็ให้ปองสันดอกว่า ลาก่อนเด้อเมื่อบาท
หน้าหวานเหนือคออธิษฐาน กรรมการทุกทานอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอภิบาล ฝันสิ่งใดก็ให้ได้พาลานาไม่นั่นมัน
สุ่มเย็นแท้แล้ว
สาธุ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เราพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย